ผมจะชอบทานกาแฟ
ปกติทานกาแฟเป็นประจำ
ครับผมก่อนอาหาร
อืม
พอตื่นทำงานกลางคืนเนี่ยเวลา เราเข้ากะเนี่ยเราก็ทานกาแฟก่อน
ครับ ครับ
พอทานกาแฟปุ๊บแล้วเราก็ไม่หิวข้าว
อืม
จะทำอย่างนี้ประจำครับ
เป็นผมก็เป็นเหมือนกันพอทานกาแฟปุ๊บไม่ค่อยหิวข้าว
ครับผม ไม่หิวครับก็
เออ
พอจะทานอีกทีหนึ่งก็ประมาณ5 ทุ่มเงี้ยเป็นเรื่องปกติ
ครับ
ก็พอเป็นหนักๆเข้าทีนี้ผมก็รู้สึกปวดท้องแต่ยังไม่อืดแต่มันจะเสียด
อืม
เสียดแล้วแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกใช่ไหมฮะ
ครับ อืม
ทีนี้ผมก็ ลองไปหาหมอ เอกชนแถวปิ่นเกล้า
ครับ
เขาบอกว่าผมเป็นโรคกระเพาะ
อ่า
เขาก็ให้ยาพวกลดกรด
ครับ
พวกยาเคลือบ
อ่าฮะ
ให้มาถุงมาเลย
อ่า
ผมก็ลองกินดู มันกินยังไงมันก็ไม่หายก็เหมือนเดิม เขาบอกให้กินพวกอาหารที่มันไม
ไม่รส่จัด
รสจัดใช่ครับ
อ่าฮะ
แล้ว ก็บอกว่าให้เราทานพวกผลไม้เยอะๆผมลองดูแล้วมันก็ไม่หายก็ไม่ดีขึ้น
ครับ
ก็บอกให้เปลี่ยนชีวิตบอกว่าจากที่เรากินกาแฟมากๆเนี่ยให้ลด มันทำไม่ได้ครับเพราะว่าผมทำกลางคืน
ครับ อืม
ผมพูดง่ายผมคุมพวกเครื่องเสียงเนี่ย
อ่าฮะ
ผมต้องทำตลอด
ก็คือเป็นคนใช้ชีวิตกลางคืนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องกาแฟมันก็เป็นเรื่องคู่กันเพราะว่า
ใช่ครับ ครับผม
ไหนจะต้องอดนอนด้วยใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นผมก็4 ปีที่ผมทำงานตัวนี้อยู่มัน ก็เป็นมาตลอด
ปวดอย่างนี้เป็นกี่เวลานานเท่าไหร่ฮะ
ผม ต้องบอกว่าตั้งแต่ เริ่มเป็นปวดจริงประมาณปี41อะครับที่ผมทำงาน
ไม่หมายถึงว่าตั้งแต่โรคกระเพาะเป็นต้น
ตั้งแต่ปี41เลยครับที่ว่าเริ่มกาแฟครับผมก็เพิ่งปลายปี53เนี่ยที่หาย
ตั้งแต่ปี 41 โอ
ครับผมใช่ค้รับเป็น
เป็น10 ปีเลยเหรอที่คุณทนปวดอยู่อย่างนั้นน่ะ
ครับผม ปวดมาตลอดครับคือตอนกลางคืนผมต้องใช้ไม้ที่เป็นกลมๆแข็งๆใช่ไหมฮะเพราะมันปวดมาก
เหมือนกะลาอย่างนั้นนะมันหนุนหลัง
มันเป็นกลมๆแข็งๆอะครับ
ครับครับ
แล้วผมต้องไว้ตรงที่นอนแล้วนอนทับทั้งตัวเลยนะฮะ กดให้โดนเส้นไง พอให้แฟนเหยียบมันก็ไม่ถึงน้ำหนักเบาผมก็ให้แฟนใช้กดหมดแล้วนะแต่มันไม่ได้ผล
อ๋อ อ๋อฮะ อ๋อฮะ อ๋อฮะ
ก็สุดท้ายผมก็พอหมอก็พูดอย่างนั้นผมก็ว่า ยังไงก็
คือเดี๋ยวคุณธีรเดชก็ยังทานอาหารวันละหนึ่งมื้อ
หนึ่งมื้อเหมือนเดิมครับครับ
เหมือนเดิม แล้วก็มีทานเครื่องดื่มบำรุงกำลัง
ครับผม
คือหนึ่งมื้อของคุณนี่คือบ่ายสองหรือเที่ยง
ก็ประมาณบ่าย 2ครับผม
แล้วเย็นนะฮะ
ก็แทบจะไม่หิวเลยครับคือว่ามันไม่รู้เป็นอะไรผมก็ ใช้แบบชีวิตแบบนี้มาตลอดอย่างมากผมก็ใช่ครับ
จริงป่ะฮะเนี่ย โอ้โห
เพราะปกติผมชอบทานนมไงฮะ
ก็ยังมีทานนมเคลือบไว้อยู่อาจารย์ครับอันนี้ผมว่าไม่ถูกต้องใช่ไหมฮะมนุษย์เราทานวันละหนึ่งมื้อนี่ไม่เพียงพอแน่
มีครับแต่ พอ
ก็คงไม่ถูกต้องถ้าไม่ได้ เป็นพระ <laughs> แต่ พระนี่ท่านก็ยังมีอย่างอื่นฉันนะฮะ
ครับครับ
โดยปกติอาหารมื้อเช้าจะสำคัญที่สุด อย่างคุณดื่มกาแฟเนี่ยวันละกี่แก้ว
ก็แก้วนึงครับแต่ว่าแก่ๆครับ
คาเฟอีนเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นการหลั่งกรด
ครับ
ที่มันจะไปช่วยกันทำให้กระเพาะ เป็นแผลหรืออักเสบอะไรพวกนี้นะคะ
คือทานพวกนี้คาเฟอีนสูงๆจะหลั่งกรด
จะเพิ่มการหลั่งกรดในขณะที่เราไม่มีอาหารนะโดยปกติ
อ้าวแล้วทำไมเขาไม่รู้สึกหิวเลยฮะเนี่ย
ก็กาแฟมันไปทำอะไรให้สมองสดใสอะไรมันก็ลืมเรื่องหิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วกาแฟนี้กินกาแฟดำ
อ๋อ
กาแฟดำเลยครับผม
ฮะ ไม่มีน้ำตาลไม่มีครีมเลย
ก็เป็นบางครั้งครับ
เป็นบางครั้ง
เพราะว่าเวลาผมไม่แน่ใจเวลาผมใส่ครีมเยอะๆหรือไม่ผมทานนมสดตามหลังเนี่ย
อ่าฮะ ฮะ ฮะ
ท้องมักจะอืด
ใช่
อ๋อ
ทานเย็นเดียวเนี่ยอืด
มันจะไม่ย่อยค่ะอาหารจะไม่ย่อยค่ะ
ครับผม ไม่ย่อยครับ
ค่ะ ก็อันนี้เป็นสาเหตุนะคะ
อืม
เรียกว่ายังโชคดีนะคะ
ครับ
ที่แผลอักเสบนั้นไม่กลายเป็นมะเร็งแต่จริงๆมันมีสิทธิ์ที่จะกลายได้นะคะ
ครับ
ตอนนี้ ทานอาหารที่รสจัดหรือ ยัง
ปกติได้ไหมฮะ
ได้หมดเลยครับทุกวันนี้ส้มตำก็เผ็ดๆครับ
ได้หมดเลยใช่ไหมคะ ค่ะ
โอ้แซบๆ
ค่ะ
กาแฟ
ได้เลย
ครับผมกาแฟก็ได้น้ำอัดลมก็ได้แล้วครับทุกวันนี้
เออ
อ๋อค่ะค่ะ
ผมลองดูหมดแล้วครับผม
ยินดีด้วยครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับผม
มา